สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเมนูง่ายๆมาฝากค่ะ เป็นเมนูพริกหยวกผัดไข่นะคะ เมนูง่ายๆ ทำง่ายแล้วก็ปรุงง่ายๆค่ะ เราจะผัดกระเทียมให้หอมเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ค่ะ วันนี้ก็จะใส่สัก2ฟองก็พอเนาะจานเดียว ไข่ลงกระทะไปแล้วก็ยีๆให้แตกก่อนนะคะ เอาค่อนข้างสุกนิดนึง จะได้ไม่คาวค่ะ จากนั้นก็เทพริกหยวกลงไปค่ะ เรามีมะเขือเทศอยู่ ก็เพิ่มมะเขือเทศลงไปด้วยค่ะ เพิ่มสีสัน ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมน้ำนิดนึง แล้วก็ปรุงรสค่ะ ด้วยน้ำปลา น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมได้เลยนะคะ ใครอยากใส่ผงชูรสหรือว่าผงปรุงรสก็ได้เลยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกนะคะ ในส่วนนี้เนี่ย ถ้าใครชอบให้พริกสุกมาก ก็ผัดนานๆเลยนะคะ หรือใครอยากจะให้แบบมีความกรุบกรอบของพริก ก็ไม่ต้องผัดนานค่ะ ปรุงรสให้ถูกใจ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกหยวกผัดไข่ของเราวันนี้ค่ะ ตักใส่จานแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ง่ายๆเองค่ะ ทานกับข้าวต้มหรือข้าวสวยก็อร่อยมากค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนสำหรับการรับชมคลิปค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีนะคะ ลากันไปแล้วกับเมนูพริกหยวกผัดไข่อร่อยๆค่ะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ